พี่วูดดี้
ตอนนี้เป็นกระแสแน่นอนนะครับ เพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาก็คุยกัน
จริง
ในวงการก็คุยกัน
ครับ
อาบัตินะหนังเรื่องนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วเป็นอาปัตนะคณะกรรมการกองเซ็นเซอร์ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าหนังเรื่องนี้มันต้องโดนแบนนิดนึงนะครับ
อาบัติ อืม
ทางผู้จัดเองโปรดิวเซอร์เองนะครับก็คุณปรัชญาปิ่นแก้วนะก็มีการตัดหลายๆซีนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซีนของพระนะที่มีการ
ค่ะ
kiss กับโยม
เนเนจูบสิกา
เณรเท่าทีเณรเณร kiss โยมสูบซิการ์อีกหลายซีน
อ๋อ
นะตอนนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่าเอ๊ะจะได้ฉายหรือไม่ว่ากันว่าตัดหลายซีนเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับ
จนไม่รู้จะกลายเป็นหนังเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่
ขออนุญาตฮะแล้วอาปัตมีความหมายไหมฮะอย่างนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องอาปัตกับอาบัติอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องอาปัต
ครับ ความหมายเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าความหมายเหมือนแบบเกี่ยว
เหมือนกันเหรอ
ใช่เหมือนกัน
รู้ใช่ไหมว่าอาบัติคืออะไรรู้ใช่ไหมอาบัติคืออะไร
ที่แบบไม่ถูกไม่ถูกปะ
อาบัติคือเป็นการทำผิดศีลแล้วก็ต้องทำเกิดการอาบัติ
ถูกต้องถูกต้อง อาปัตก็เหมือนกัน
อ๋อเป็นเป็นอีกความหมายหนึ่ง
อ่าไม่ใช่ความหมายหนึ่งอ่าอีกคำหนึ่งแต่ความหมายคล้ายๆกันอ่
บาลี
เขาบอกว่าแป
อ๋อ
า
ลว่าอะไรนะการล่วงละเมิดสิกขาบทหรือข้อห้ามแห่งภิกษุ
อ่า
คือผิดกฎของพระภิกษุสงฆ์
ใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ้าวแล้วเปลี่ยนยังไงทำไมอะอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยทางผู้จัดเองก็มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนมันซะเลยมันจะรู้สึกว่ามันซอฟต์ลงนะ
อ๋อจากอาบัติที่แบบตรงๆทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ถูกเป็นอาปัติซะ
อืม อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ให้มันแบบซอฟต์
แต่ความ
เท่าที่ทราบก็คือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านกองเซ็นเซอร์แล้วเนี่ยน่าจะฉายได้เลยน่าเร็วสุดคือวันนี้
ลงหน่อย อืม
วันนี้เลยฮะ
เย็นนี้คุณเข้าโรงดูเลยครับ
แต่
อ๋อ
เย็นนี้คุณเข้าโรงดูเลย
เต็มที่ก็รอบสามทุ่มสี่ทุ่มอะไร
จริงเหรอ
เอ
เอางั้น
เงี้ยรอบ
อ
หนูรอดูเลยนะถ้าได้เข้านะแต่ว่าอย่าตัดเยอะมากสิเดี๋ยวมันไม่สนุกนะ
มาพูดถึงเรื่องสนุกจากกระแสนี้หน่อยดีกว่า
อ๋อ เออ
ว่า
คนคนในโซเชียลคุณเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะหนูเอง
กระโถนไหมล่ะ เออกระโถนไหมล่ะสเลดเออ
คุณเขาปัดไอ้เขาเปลี่ยนชื่อ
ปัด
เปลี่ยนชื่อให้คนในโซเชียลเขาทำตัดต่อรูปเรียบร้อยเปลี่ยนชื่อให้ในเพจรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยเขามีการแชร์ภาพให้ชาวเน็ตดูคือเปลี่ยนชื่อมาใหม่มีสามแบบขำๆจะได้ไม่
เออ อืม ครับ จะได้ไม่ซีเรียสกัน
อ่า
ซีเรียสกัน
จะได้ไม่ดราม่า
อันแรกจากอาปัด
อะไร เป็น
เป็น
เป็นอาดัม
โอ้
เอออันนี้เป็นคนที่คนแชร์เยอะมาก
ตากแดดเยอะสิอาดำเนี่ย
อาดัม
อาดัมแห่งวงมารูนไฟว์นะ
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วนั้นใส่อะไร
ใส่น้ำตาล sugar yes please เอา sugar มาหน่อยจะได้ เดี๋ยวก่อน
ช่างคิดเนาะช่างคิดนะอาอาต่อไป
โอ้อาดำ
อ ร่อย
เอา
อร่อยนะคุณผู้ชม
ใส่เข้าไปนิดนึงใส่เข้าไปหนึ่ง
อืม
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
มีอะไรก็ใส่ๆเข้าไป อร่อยโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคุณผู้ชมนะอืม
อาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ พิธีกร
อร่อยไม่เท่าไหร่
รายการ
อานี้ดีกว่าผมว่าอานี้เนี่ยอัปเดตหน่อยวัยรุ่นหน่อย
ช่องเก้า ครับ
ไหน
ไม่มีอะไรสู้อานี้ได้ครับ
อาอะไร
อามีอามีกาปลื้อตาดาโปรตะเบตาโวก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 าโวอิตามิตาปิตาปลื้อตาตาปีกาเวกาโว
โอ้ ย อ่า โอเคโอเคฟอยขอบใจมาก
ครับผม
เออนี่ สาม อาร์ นี่เป็น สาม อาร์ ที่คนแชร์กันเยอะที่มันมีเยอะกว่านี้ไหม
เออชอบอันนี้อ่ะ
มีเยอะกว่านี้ไหม
มีจริงๆมีอีกแต่ว่า เขาไม่ได้เอามา
หรือจะมีอีกอันหนึ่ง อามิจูดีเบเบ้อาฮะอาฮะอานิมีดิ
ฟอยฟอยมันเก่ามากมันเก่าเก่ามากเลยไม่ควรพูด
เก่ามากอ่ะ ไม่แต่คุณอะฟังทันแสดงว่าคุณก็เก่าเหมือนกัน
ทานทานตอนนั้นเป็นดีเจอยู่ Pretty Fly for White Guy จำได้
ครับผม The Offspring ครับผม
ขอเขาบอกว่าชอบของฟอยมากที่สุดเลย
เออ
เออ work สุดนี่นี่นี่ไง
อ๋อเหรอส่วนใหญ่เนาะ
ใช่หนูก็ชอบ
อา
อามี
นี่ไง
มีอามีเออ
กาปรือโตตาเบกาโวเหรอ
มีอามี
อ่ะ
ก็ลองดู
สรุปนิดนึงสรุปนิดนึงผมมองว่านะฮะปรากฏการณ์นี้เนี่ยหนังเรื่องนี้ตอนนี้จากเดิมที่คนไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
วันนี้รู้จักไปแล้วทั้งประเทศเรียบร้อยนะ
ใช่
สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่ว่าหนังจะโดนตัดต่อยังไงก็ตามแต่ขอบอกเลยนะฮะว่าเป้าหมายและเจตนารมณ์ของผู้สร้างหนังเรื่องนี้ที่ต้องการให้คนทั้งประเทศได้ดูเรื่องจริงบางอย่างจากมุมมองที่เขาได้รับมาจากเรื่องพระเนี่ยนะฮะวันนี้ทั้งประเทศจะได้ดูแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนพูดถึงเรื่องนี้หมดเลย
ครับ กระแส
ใช่
นะฮะ
แรงกระแสแรง
เอาจริง
ตัด จะตัดทิ้งขนาดไหนเชื่อไหมว่าพอหนังเรื่องนี้โดนอนุมัติให้ฉายปั๊บ
ก็มีคนดู
คนจะไปดู
จะมีเวอร์ชั่นผู้กำกับ
อ่
ถูกต้อง
คือเวอร์ชันจริงซึ่งจะเล็ดลอดออกมาแล้วคนไทยก็จะได้ดูอีกแน่นอนดังนั้น
า
ใช่
หนังเรื่องนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จตัวมันเองแล้ว
อ่า
ต้อง
อ่า
แจ๋ว
อาบัติอาบัติ
ต้องหนูก็อยากดูฉบับเต็มหนูรอฉบับเต็มแบบ
วันนี้เดินเข้ามาที่โมเดิร์นไนน์ทุกคนอยากดูหมดนะฮะ
ถูกต้อง
ครับ
ยังไง
อะไรฮะ
ยังไงบอกเขาสิคุณต้องพูดให้เสียงดังๆให้เขาไป
คือ คือคือคือดูรายการดูรายการนี้จบแล้วพี่เขาสึกอยากออกไปดูเลยคลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม
ฉาย
subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
อ่ะกดกดอ่ะกด